วัสดีค่ะ เห็ดนางรมช่อเนี้ย ช่อนี้นะคะ ตอนที่ตัดมาจากต้นน่ะ สวยสวย แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้ว จะต้องตัด ตัดเอาแต่ดอกค่ะ น้องๆ เถิบไป น้องเถิบไป ลูกแมวกำลังซนค่ะ น้องเถิบไปเลย อาจจะได้ยินเสียงทอดอะไรสักอย่างนะคะ นั่นคือทอดปลา เพราะว่าเก็บเห็ดนางรมมาได้เยอะมาก ก็เอาไปฝากพี่คนไทยที่เดินป่าด้วยกัน เพราะว่าพี่เขาชอบค่ะ อุ้ย เดี๋ยวต้องยกถุงนี้ลงมา อึ๊บ ต้องรีบทำก่อนที่เห็ดจะเน่า ดูสิเนี่ย นี่ เพราะว่าพี่คนนั้นเขาชอบกินเห็ด แล้วก็เอาไปฝากเพื่อนด้วย เพื่อนก็จะได้ทำกับข้าวไปวัด เอาไปฝากเยอะมาก แล้วเจอกันทีไรพี่เขาจะต้องให้ปลาแซลมอนมา ให้มาทีไม่ใช่น้อยๆ ครั้งนี้ให้มา 3 ถุง เป็นแบบที่เป็นพุงด้วย แล้วก็แบบที่พร้อมที่จะทอด ก็เลยต้องรีบคลุกเกลือทอดค่ะ เนี่ย สวยๆ โอ้ แบบนี้แกงอร่อยเนี่ยค่ะ ดอกประมาณเนี้ย นี่ ปลาอย่าเพิ่งไหม้นะ ขาเห็ดกินได้นะคะ น้องๆ ถามว่าขากินไม่ได้เหรอ กินได้ค่ะ ยิ่งดอกอ่อนๆ อย่างเงี้ย กินเลย เนี่ยค่ะ ส่วนเนี้ยคือขา แต่ที่เห็นตัดทิ้งนั้นก็เพราะว่ามันหนัก แล้วก็มันเยอะ อ้าว เริ่มมองไม่ถนัดแล้ว มองหน้าจอกับมองของจริงเนี่ย มันเล็ง <laughs> เล็งไม่ถูกจุดค่ะ โอ้ย ตัดผิดตัดถูก แมวก็เดินขวักไขว่ น้องๆๆ เถิบไป เถิบไป เถิบไปเลย เนี่ย สวยนะ ดอกสวยๆ นะ นี่ค่ะ ไหนดูสิ ถ้าไม่รีบตัดเนี่ย เห็ดเน่า เห็ดนางรมทองเนี่ย นางรมอื่นๆ ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รีบตัดแล้วก็ต้ม แช่ตู้เย็นไว้กิน เห็ดจะเน่าค่ะ ไม่เหมือน อุ๊ย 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 อย่าล้ม อย่าล้ม ไม่เหมือนเห็ดมันปูนะ มันปูนั้น อุ๊ย อย่าล้ม จะล้มอีกแล้ว ดูสิเนี่ยค่ะ อุ๊ย เห็ดมันปูเก็บแช่ตู้เย็นไม่ต้องต้มเลย เก็บได้นานมาก และอร่อยด้วยนะ เห็ดมันปู Hen of the Wood ก็เก็บได้นานค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ได้นาน ยังมีช่อสวยๆ โอ้ย มันใกล้ไป แค่มีสะระแหน่ ไม่ใช่สะระแหน่ โอ้ย นึกยังไงไปพูดสะระแหน่ ดอกนี้ก็อย่าทิ้ง มีตะไคร้ ใบแมงลัก ก็แกงได้แล้วค่ะ มีตะไคร้ มีใบแมงลัก แล้วก็มีพริก แกงได้ละ ความหวานดอกสดๆ ค่ะ เห็ดจะหวาน ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลย ใส่เกลือ เมื่อวานเนี้ยที่เห็ดที่เกิดอยู่ขอบถนนสามจุดเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะปีนขึ้นไปเก็บ แต่ทำไมครั้งเนี้ยใจท้อค่ะ ไม่ปีนขึ้นไปเก็บเลย สวยสวย ช่อสวยๆ โอ้ย เสียงนั้นนะคะ เสียงที่พ่นกลิ่นหอมๆ มันจะพ่นออกมาเป็นระยะระยะ เริ่มตัดมองไม่เห็นละ <laughs> มองไม่เห็น ทำแหนมก็ได้นะเนี่ย น้องๆ ชอบถามบอกว่าทำอะไรกินได้บ้างคะ ก็เลยต้องตอบไปทำได้เหมือนกับเห็ดอื่นๆ โดยเฉพาะเห็ดนางรม นางรมธรรมดาค่ะ ทำได้เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นแกง สงสัยปลาไหม้แล้วค่ะ ไม่เป็นไร ตัดต่อไปอีกสัก 2 นาที ไหม้ไปซะ ปลามันเยอะ ถ้าไม่มีแมงลักก็ใส่ผักกะแยง ในเมืองเนี้ย ผักกะแยงมีขายตลอดปี ผักแพวเหมือนกัน แต่ใบแมงลักไม่มีขาย นอกจากปลูกเอง ปลูกไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันไม่มีที่จะปลูก ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเคยปลูกแมงลักต้นหนึ่งใส่กระถาง เก็บกินอยู่ได้หลายเดือน แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวๆ แมว แมวเธอไป ลูกสาวจะชอบพูดว่า แมวป่วยอ่ะ เพราะว่าเห็ดของแม่ แล้วบอกมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันอาจจะเป็นเพราะว่าลูกเนี่ยไม่ชอบ ลูกอยากจะให้แม่เลิกทำคลิป อยากจะให้แม่เลิกทำยูทูบ ลูกบอกว่ามันเสียเวลา บอกมันไม่ได้เสียเวลาแม่เลย แล้วแม่ก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโอ ด้วยความชอบของเขา เขาก็จะหาข้ออ้างนั่นนี่ เวลาแมวป่วยก็หาว่าเป็นเพราะว่าเห็ดจากแม่ บอกมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย อีก 2 นาทีค่ะ <laughs> ว่าจะ 10 นาที 2 นาที เสียดายทำปลาส้มไม่เป็น พี่ชาย พี่คนที่ให้ปลามาเนี่ยค่ะ เขาทำปลาส้ม เอาแซลมอนเนี่ยทำปลาส้ม แล้วส่วนพุงปลาด้วยนะคะ อร่อยมาก วันนั้นพี่เขาให้มาถุงใหญ่ พี่คนนี้แกไม่ชอบกินปลาส้ม พอแกให้มาถุงใหญ่ ทอด ปลาส้ม จากที่ดูในวิดีโอ ทอดถ้าไม่อยากให้เนื้อปลาแตกยุ่ย เขาให้ชุบแป้งหรือให้ชุบไข่เนี่ย แต่ไม่ได้ชุบ มันก็ไม่แตกมากค่ะ อร่อยมาก กินกับกระเทียม เข้ากันมาก กินกับกระเทียม กินกับหัวหอม แหม 9 นาทีแล้ว อุ๊ย ดีจังเลยครั้งเนี้ย เห็ดไม่เน่า ปกติถ้าข้ามคืนนะ ต้องรีบทำเลยตอนเช้า ไม่งั้นนะ เห็ดเน่า เนี่ยดีมากเลย ไม่เน่าค่ะ อุ๊ย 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 อย่าเพิ่งล้ม เนี่ยค่ะ แต่เห็ดจะยุบนะ เห็นอย่างเงี้ย พอเอาไปต้มเนี่ย เห็ดยุบ ยุบลงเยอะเลย ให้พี่เขาเมื่อคืนเนี่ยก่อนจะกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ แวะเอาเห็ดไปให้พี่เขา ถ้าหากเทใส่ถุงขยะดำนะคะ เต็มถุงเลย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ที่สละเวลามาดูป้าตัดดอกเห็ด ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ